สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Kamon เช่นเคยนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่านิยายวายเรื่อง ฉันชอบแฟนนายมานานแล้ว เรื่องนี้จะเป็นนิยายวายเล่มเดียวจบของคุณเจี้ยงจือเป้ยนะคะ คนที่แต่งนิยายแนวเกมออนไลน์เรื่อง I Can Do It นะ เล่มนั้นเราก็เคยทำรีวิวเล่มหนึ่งเอาไว้แล้วนะคะทุกคน ทุกคนสามารถไปฟังเรื่องย่อคร่าวๆได้นะ ส่วนเล่มนี้นะคะเราจะบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในแผนของเราในตอนแรกนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าพอเห็นปกเนี่ยคือแบบปกตกจริงๆนะคะ คือปกของเรื่องนี้สวยมาก แล้วก็โดนชื่อเรื่องตกมาด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะรู้ว่าพระเอกจะแอบชอบแฟนเพื่อนหรืออะไรแบบเนี้ย มันจะดีหรือเปล่า เออ มันจะผิดศีลธรรมไหมนะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันเลยนะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยจ้า นายเอกของเรื่องนี้จะมีชื่อว่าเผยหราน เปิดเรื่องมาเลยนะคะ นายเอกที่ชื่อว่าเผยหรานเนี่ย เขามีแฟนอยู่แล้ว แฟนของเขาชื่อว่าหลัวชิงซาน เผยหรานกับหลัวชิงซานทั้งสองคนนี้คบกันมาตั้งแต่สมัยม.ปลายนะคะ จนกระทั่งตอนนี้ก็เข้ามหาลัยกันแล้ว ก็คือว่าคบกันมาประมาณสามปีได้นะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเท่าที่อ่านเนี่ยมันไม่ได้แย่มากนะคะทุกคนคือหลัวชิงซานก็ยังคงเรียกเผยหลานว่าที่รักนู่นนี่นั่นแล้วก็ยังค่อนข้างจะหวานอยู่ แต่ที่ทั้งสองคนนี้เริ่มจะแตกหักกันนะคะ ก็เพราะว่ามันดันมีมือที่สามเข้ามาเริ่มตีสนิทกับแฟนของนายเอก มือที่สามคนนี้มีชื่อว่าซูเนียน ซูเนียนเนี่ยตอนอ่านรู้สึกว่าแบบหมั่นไส้มากเพื่อนๆ คือเขาอาจจะมาทรงแบบเหมือนกับเป็นเพื่อนที่แสนดี เนียนๆเป็นเพื่อนสนิทอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าก็จะมีแบบชอบชวนให้ไปหาชอบชวนกันไปนู่นไปนี่ ชวนเล่นเกมชวนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย และที่น่าหมั่นไส้ที่สุดก็คือว่าชอบโพสต์ในโซเชียลนะคะ ในทำนองว่าติดมือติดไม้ติดข้าวของของแฟนนายเอก ซึ่งเราจะบอกว่าตอนแรกนายเอกก็ไม่รู้เรื่องนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่านายเอกก็ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่ คือเราต้องอธิบายนิสัยนายเอกก่อนนะคะทุกคนนายเอกหรือว่าเผยหรานเนี่ยนะ เขาจะเป็นคนที่มีบุคลิกค่อนข้างเย็นชา เขาจะเป็นเด็กที่เรียนในสายของการวาดรูปนะคะ แล้วก็พ่อแม่เขาก็จะเป็นศิลปินทั้งหมดเลย คือเขาจะออกสไตล์แบบว่าเป็นลูกคุณนิดๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีฐานะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบวางตัวหยิ่งหรืออะไรแบบนี้นะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร เป็นคนรักความสะอาด แล้วก็เป็นคนที่เข้าถึงยากคือจีบยากมากๆคนนึง แต่ว่าการที่เขาได้มาคบกับหลัวจิงซานเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าหลัวจิงซานจะเป็นคนที่มีความเป็นลูกตื้อเก่งอะ เป็นคนที่ออกแนวนักเลงนิดๆนะคะ แล้วก็ชอบปาร์ตี้หน่อยๆ คือเรียกได้ว่านิสัยเนี่ยเหมือนกับว่าอยู่คนละโลกกับนายเอกเลยนะคะ คนหนึ่งคือ introvert ขั้นสุด อีกคนหนึ่งก็คือ extrovert ขั้นสุด แต่ที่นายเอกยอมใจอ่อนให้กับคนคนนี้ก็เพราะว่าในสมัยม.ปลายนะคะ นายเอกเคยโดนคนกลุ่มนึงอะล้อแล้วก็รังแกเรื่องของการที่เขาอะรักเพศเดียวกัน ทีนี้หลัวชิงซานก็เข้ามาช่วยนะคะ จนตัวเขาบาดเจ็บใช่ไหม แล้วนายเอกก็จะเป็นคนประเภทแบบจิตใจดีขี้ใจอ่อนขี้เกรงใจ พอนานวันเข้านะคะ พอหลัวชิงซานมาตื้อตื้อตื้อเขาเนี่ย เขาก็เลยใจอ่อนนะ คือทนลูกตื้อไม่ไหวนะคะ แต่ว่าถามว่านายเอกคือชอบหลัวชิงซานขนาดนั้นไหม ก็ไม่นะ เพียงแต่ว่าก็พูดในทำนองว่า อืม ลองคุยกันดูก่อนก็ได้นะ ลองคบกันไปก่อนก็ได้นะ อะไรแบบเนี้ย หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนนี้ก็เลยได้คบกันนั่นเอง ทีนี้เราจะบอกว่าในสมัยม.ปลายนั้นนะคะ ความจริงแล้วเนี่ย พระเอกก็อยู่ม.ปลายโรงเรียนเดียวกับนายเอกด้วย คือความจริงอ่ะ พระเอกแอบชอบนายเอกมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เหมือนกับว่าแอบเทคแคร์ดูแลนายเอกโดยที่ไม่ได้บอกใคร แต่นายเอกอ่ะไม่รู้เรื่องนี้เลยค่ะทุกคน นายเอกไม่รู้จักพระเอกเลยด้วยซ้ำ แล้วก็รู้จักแต่กับหลัวชิงซานใช่ไหม ดังนั้นนะคะ เขาก็เลยคบกับหลัวชิงซาน แล้วก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยอกหักนั่นเอง แล้วความสัมพันธ์ระหว่างนายเอกกับหลัวชิงซานเนี่ยก็เรียกได้ว่าความจริงแล้วอ่ะมันไม่แย่เลยนะ เพราะอะไร เพราะว่านายเอกเนี่ยเป็นคนที่เฉยมาก เป็นคนแบบไม่เรียกร้องอะไร เป็นคนไม่ค่อยสนใจอะไรเลยด้วยซ้ำ มันก็เลยไม่มีเรื่องให้ทะเลาะกันอ่ะเพื่อนๆ เขาก็คบกับหลัวชิงซานมาได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็รู้จักกับพระเอกของเราในฐานะรูมเมทคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่าทีเนี้ยพักหลังๆเนี่ยนะคะ พอซูเนียนน่ะเริ่มเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วใช่ไหม มันก็จะมีหลายๆเหตุการณ์ที่เริ่มจุดประกายให้นายเอกของเราอะรู้สึกแปลกๆกับเพื่อนคนนี้ อย่างเช่นสมมุตินะคะ ในตอนที่พวกเขาเล่นเกมด้วยกันเนี่ย ก็คือว่าเล่นกันสี่คนนะ ก็จะมีพระเอกด้วยนะ แล้วก็มีซูเนียนเข้ามาเล่นด้วย แล้วมันจะมีตอนหนึ่งในเกมนะคะ ที่นายเอกของเราอะใกล้จะตายแล้วใช่ไหม คือนายเอกอะจะเป็นคนที่เล่นเกม พับจี ไม่เก่งนะคะเพื่อนๆ แต่ที่มาเล่นเนี่ยก็เพราะว่าแฟนชวนมาเฉยๆ แล้วแทนที่ว่าอีแฟนที่ชวนมาเนี่ย มันจะมาแบบช่วยชุบช่วยดูแลใช่ไหม ปรากฏว่าตอนที่นายเอกกำลังเลือดจะหมดหลอดแล้วเนี่ย ตาแฟนเนี่ยนะคะ ตาหลัวชิงซานเนี่ย ก็ดันไปช่วยซูเนียน ซึ่งซูเนียนเนี่ยเลือดเหลือเยอะกว่านายเอกอีกนะคะ แล้วทุกคนคิดดูว่าระยะทางระหว่างหลัวชิงซานมาหานายเอกกับหลัวชิงซานไปหาซูเนียนน่ะ มันเท่าๆกันนะ แล้วแทนที่ว่าอีตาหลัวชิงซานจะมาช่วยนายเอกซึ่งเป็นแฟนก่อนใช่ไหม ฮีดันไปช่วยซูเนียนน่ะทุกคน มันก็เลยทำให้นายเอกเริ่มรู้สึกแบบแปลกๆขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่นายเอกก็พยายามจะไม่คิดอะไรมากนะคะ ก็ยังคงเล่นเกมต่อไป แล้วปรากฏว่าในเกมตอนนั้นนะคะ ตอนที่นายเอกกำลังจะแบบขิดแล้วเนี่ย จู่ๆคนที่มาช่วยนายเอกก็คือพระเอก คือพระเอกเนี่ยอยู่ไกลตัวนายเอกมากนะคะเพื่อนๆ อยู่ไกลแบบไม่น่าจะมาช่วยได้ทันน่ะ ควรจะไปช่วยซูเนียนที่ใกล้ตัวเองมากกว่าซะด้วยซ้ำ แต่ว่าพระเอกเนี่ยพุ่งตัวมาหานายเอกก่อนเลยนะคะ แถมยังให้ปืนให้กล่องพยาบาลให้นู่นให้นี่นายเอกจนแบบ นายเอกก็เริ่มรู้สึกว่าเออว่ะคนคนนี้ที่เป็นรูมเมทของแฟนเรา ทั้งๆที่เราก็ไม่เคยคุยกับเขามาก่อนเลย แต่ว่าเขาก็ยังมาช่วยเรา อะไรประมาณนี้นะคะ อีกทั้งนายเอกก็ยังเริ่มสังเกตเห็นคนที่ชื่อซูเนียนขึ้นมาบ้างแล้วด้วยนะคะ ก็เลยลองไปเข้าหน้าโมเมนต์ WeChat ของเขาดู แล้วปรากฏว่าในหน้าโมเมนต์ WeChat เนี่ยนะคะของซูเนียนเนี่ย ก็จะเต็มไปด้วยโพสต์ที่โพสต์ถึงแฟนตัวเอง อย่างเช่นการถ่ายรูปด้วยกัน การแบบกินข้าวด้วยกันแล้วเผลอถ่ายมือถ่ายกล่องข้าว คือสองคนนี้ตัวติดกันแทบจะตลอดเวลาเลย อีกอย่างหนึ่งลับหลังนายเอกเนี่ยนะคะทุกคน หลัวชิงซานเนี่ยยังจะไปถามพระเอกด้วยว่า นายว่าระหว่างเผยหรานกับซูเนียนเนี่ย ใครที่ดีกว่ากัน คือตอนที่เราอ่านคำถามนี้นะคะทุกคนจะบอกว่าเราเนี่ยโคตรขึ้นเลย เพราะว่ามันเป็นคำถามที่ไม่น่าจะต้องถามไหมอ่ะ มันเป็นคำถามที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นมาด้วยซ้ำนะคะ คือถ้าเรามีแฟนอยู่แล้ว แล้วแฟนเราก็ดีมากอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ก็ดีมากอยู่แล้วเนี่ย แล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรกับซูเนียนน่ะ มันจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นไหมทุกคน ใช่ไหม มันไม่ควรจะมีใช่ไหม เออ ดังนั้นนะคะ ตอนที่เราอ่านคำถามเนี้ย เราก็รู้สึกว่า ฉันอยากจะก้านคออีตาหลัวชิงซานมากจ้ะ แล้วคือคำตอบของพระเอกนะคะ เพื่อนๆที่ตอบหลัวชิงซานเนี่ย ถึงแม้ว่าพระเอกอ่ะจะอยากจีบนายเอกมากแค่ไหนใช่ไหม แต่ว่าตอนนั้นน่ะหลัวชิงซานก็ยังคบกับนายเอกอยู่ พระเอกก็คือพูดไปเลยทันทีว่า ก็ต้องเป็นเผยหลานสิ เผยหลานน่ะดีที่สุดแล้ว อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อตะกี้นี้ยังไม่ใช่เหตุการณ์ที่พีคนะคะทุกคน ไอ้ที่พีคเนี่ยมันอยู่หลังจากนี้ ก็คือวันหนึ่งเนี่ยนะคะ มันจะเป็นวันที่เป็นวันเกิดของหลัวชิงซาน หลัวชิงซานก็จะไปปาร์ตี้คาราโอเกะอะไรแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ชวนพระเอก ชวนนายเอก ชวนซูเนียน แล้วก็เพื่อนคนอื่นๆไปกันหมดเลย แล้วนายเอกอ่ะในวันเกิดก็เลยซื้อของขวัญเป็นมือถือนะคะ ให้แฟนตัวเอง ซึ่งการซื้อมือถือให้แฟนตัวเองมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมทุกคน แต่ว่าอีตาซูเนียนก็ซื้อให้เขาเหมือนกันจ้า แล้วคือมันซื้อรุ่นเดียวกันสีเดียวกันเป๊ะๆด้วยอ่ะทุกคน คือแบบมันมันจะมีเพื่อนคนไหนที่ถึงขนาดซื้อมือถือให้เพื่อนเป็นของขวัญน่ะ ทุกคนเก็ตปะ ถ้ามันไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรพิเศษอะ ทีนี้นายเอกก็เลยแบบมันตังหงิดอะมันตังหงิดขั้นสุดแล้วใช่ไหมแต่ว่าก็ยังไม่ได้พูดอะไร จนกระทั่งปาร์ตี้ก็เริ่มกันไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เริ่มจะมีอาการมึนเมากันบ้างละ ทีนี้หลัวชิงซานเนี่ยก็จู่ๆเหมือนกับว่าถูกคนส่งข้อความเรียกให้ออกไปหานอกห้อง แล้วนายเอกก็เหมือนกับว่ามีเซนส์ขึ้นมานะคะ ก็เลยแอบตามไปดูใช่ไหม ปรากฏว่าเจอซูเนียนเนี่ยนะคะ จูบกับหลัวชิงซานอยู่หน้าห้องน้ำจ้า เท่านั้นล่ะค่ะทุกคนเหมือนแบบทุกอย่างมันชัดเจนมากแล้วอะ นายเอกก็เลยกลับเลยนะคะ แล้วพระเอกก็อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยนะ ก็เลยพานายเอกออกมาด้วย หลังจากนั้นค่ะวันต่อมาเนี่ย นายเอกก็จัดการบอกเลิกหลัวชิงซานทันทีเลย เออ แล้วคราวเนี้ยก็จะเป็นโอกาสของพระเอกนะคะ ทุกคนที่จะเข้ามาแบบจีบนายเอก เทคแคร์ดูแลนายเอกแบบเดินหน้าเต็ม steam มากๆ การจีบของพระเอกเนี่ยนะคะ จีบยังไงใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าใช้เกมในการล่อนายเอกเข้ามาติดกับตัวเอง คือพระเอกเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมากๆนะคะทุกคน เกม พับจี เนี่ยนะ คือเก่งขนาดที่ว่าเคยติดทีมชาติมาก่อน แล้วก็โค้ชเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ายังแบบนับถือพระเอกเลยอะ แต่ว่าความโชคไม่ดีในตอนนั้นนะคะ ก็คือว่าพระเอกนั้นไม่สบายซะก่อน ก็เลยแบบทำให้ต้องออกจากทีมมากระทันหัน คราวนี้พอนายเอกเคยเล่นเกมกับพระเอกมาแล้วใช่ไหมคะ ก็เห็นในความสามารถของพระเอกแล้ว แล้วอีตาพระเอกเนี่ยนะคะ นางก็จะไปโพสต์โมเมนต์ WeChat ว่า รับจ้างเล่นเกม พร้อม on ตลอดเวลา on ได้ทำทุกอย่างได้หมด เจ้านายคนไหนต้องการตัว ทักแชทได้เลย จะไม่มีเงินกินข้าวแล้ว พระเอกก็ไปโพสต์แบบนี้นะคะ แล้วก็คิดค่าตัวแบบอยู่ในเกณฑ์ต่ำสุดเลยใช่ไหม แล้วนายเอกก็ไปเห็นโพสต์นี้ของพระเอกเข้านะคะ ดังนั้นนายเอกที่เคยเล่นเกมกับพระเอกมาก่อน เคยเห็นในความสามารถแล้วก็เริ่มจะสนใจพระเอกมากขึ้นแล้วเนี่ย นายเอกก็เลยไปกดซื้อชั่วโมงของพระเอกนะคะ ในการจ้างมาให้เล่นเกมเป็นเพื่อน แล้วสองคนนี้ก็จะเริ่มสนิทกันมากขึ้นจากการเล่นเกมด้วยกันนะคะ ทีเนี้ยมันจะมีอยู่ตอนนึงที่ตลกมากทุกคน คือด้วยความที่พระเอกเขาเล่นเกมเก่งมากใช่ไหม คนในเกมก็เลยจะชอบชวนให้พระเอกกับนายเอกอะอยู่เล่นด้วยกันต่อ แต่นายเอกก็ปฏิเสธนะคะทุกคน แล้วก็บอกว่า พระเอกเนี่ยคือเพื่อนเล่นเกมนะ ถ้าอยากจะให้เล่นต่อด้วยกันก็ต้องเสียเงิน เสร็จแล้วนายเอกที่เป็นคนเฉยๆหน้าตายเนี่ยนะคะ ก็โฆษณาให้พระเอกเสร็จสรรพเลยจ้ะ บอกว่าชื่อแอปอันนี้อันนี้นะ พระเอกมีโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ด้วยนะ ถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวขึ้นราคานะ อย่าลืมไปแอดที่ ไอ ดี นี้จุดๆๆ ก็คือคอยโฆษณาให้พระเอกทุกเกมเลยจ้า เพราะอะไร เพราะว่านายเอกอะเข้าใจว่าพระเอกคือไม่มีเงินจะกินข้าวแล้วจริงๆตามที่โฆษณาไว้ตอนแรกนะ นายเอกก็เลยอยากจะช่วยพระเอกหาเงินจ้ะ แต่หารู้ไหมว่าบ้านพระเอกเนี่ยรวยมากจ้ะ รวยกว่าตัวเองอีกมั้ง แล้วพอสองคนนี้เล่นเกมกันไปนะคะ เล่นกันจนจบแล้วเนี่ย นายเอกก็เลยถามพระเอกว่า มีคนมาจ้างเล่นเกมบ้างไหม พระเอกก็บอก โอ๊ยไม่เลยไม่เลย ไม่มีใครมาจ้างเลย ทั้งๆที่ความจริงอ่ะ inbox แทบแตกแล้วจ้ะ แต่พระเอกอ่ะไม่รับใครเป็นเพื่อนเล่นเกมเลยนะคะ นอกจากนายเอกคนเดียว แล้วนายเอกก็เลยสงสารพระเอกนะ ว่าไม่มีคนมาจ้างพระเอกเลยใช่ไหม นายเอกก็เลยโอนเงินนะคะทุกคน โอนเงินไปให้พระเอกแบบว่า เป็นเพื่อนซื้อชั่วโมงเล่นเกมกันแบบยาวๆอะไรแบบเนี้ย พระเอกก็เลยโอนเงินคืนกลับไปนะคะ ก้อนใหญ่เลย จากนั้นทั้งสองคนก็เลยคุยกัน พระเอกก็พูดว่า นี่นายคิดว่าฉันเป็นเพื่อนเล่นเกมจริงๆหรอ เผยหลาน ใช่ <laughs> ในบรรดาเพื่อนเล่นเกมอะฝีมืออย่างฉันอย่างน้อยต้องสองร้อยกว่าไขว้นะ ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ขัดสน <laughs> ที่บอกให้นายมาจ้างฉันน่ะ ก็เพราะอยากล่อนายมาเล่นเกมด้วยกันกับฉัน นายชอบเล่นเกมกับพวกไก่อ่อนหรอ ไม่ใช่ ฉันแค่ชอบเล่นเกมกับนาย พูดได้ถูกคือ ไม่ว่าจะทำอะไรกับนาย ฉันก็ชอบทั้งนั้น ก็หมายความว่าฉันชอบนายนั่นแหละ เข้าใจไหม จากนั้นเผยหลานก็สตันไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็แบบใจเต้นแรงมาก คือต้องบอกว่านายเอกก็เริ่มจะชอบพระเอกแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นคนที่เข้าถึงค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าตัวพระเอกก็คือว่าพอได้โอกาสในการจะจีบนายเอกแล้วนะคะ พระเอกก็คือเดินหน้าแบบเต็มสูบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเทคแคร์ดูแลการชวนไปทำกิจกรรมแบบทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างมันจะมีเหตุการณ์แบบกิจกรรมมหาลัยนะคะ ที่เป็นการลงสนามวิ่งแข่งกันระหว่างคณะต่างๆใช่ไหม เผยหลานก็คือลงสนามสามกิโลเมตรนะคะ เป็นสนามเดียวกับแฟนเก่า แต่ว่าตัวเหยียนจุนน่ะ ตัวพระเอกเนี่ยนะคะ ก็จะลงอีกสนามนึง ซึ่งพอพระเอกวิ่งเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมาดูนายเอกแข่งใช่ไหม ทีนี้ปรากฏว่าในตอนที่นายเอกแข่งเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น คือมีคนมาชนนายเอกจนล้ม จนบาดเจ็บ แต่ว่าตัวแฟนเก่าเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ก็คือวิ่งนำไปไกลแล้วใช่ไหม พอพระเอกเห็นนายเอกบาดเจ็บเนี่ยนะคะ ก็เข้ามาบุกชาร์จเลย ก็คือว่าประคองเอวนายเอกไปทำแผลที่ห้องพยาบาลนะคะ พอมาถึงห้องพยาบาลเนี่ยนะ พระเอกก็เอาขานายเอกอะมาพาดตักตัวเองแล้วก็ทายาให้ล้างแผลให้เป่าให้คือทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการดูแล เทคแคร์นายเอกแบบดีมากๆ แล้วในเหตุการณ์นี้นะคะทุกคนปรากฏว่าแฟนเก่าก็มาเห็นพอดีด้วย เขาก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีความแปลกๆ ทำไมพระเอกถึงได้เป่าขาให้นายเอก ทำไมถึงมีความสนิทสนมกันแบบแปลกๆ หลังจากนั้นอีตาแฟนเก่าหลัวชิงซานเนี่ย นางก็เหมือนกับว่าจะเริ่มแบบเหม็นขี้หน้าพระเอกมากขึ้นแล้วนะคะ ก็จะมีการพูดลองเชิงชอบแสดงตัวว่าตัวเองอะเคยแบบเป็นแฟนของนายเอกมาก่อน ชอบแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนายเอก แต่ถามว่าพระเอกสนใจไหม ไม่เลยจ้ะ เพราะอะไร เพราะว่าพระเอกก็เคยพลาดโอกาสตอนม.ปลายที่จะจีบนายเอกไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม ดังนั้นรอบนี้นะคะ พระเอกของเราก็จะไม่พลาดอีก เหยียนจุนเนี่ยก็จะเดินหน้าจีบเผยหรานต่อไป พาเผยหรานไปแคมป์อีสปอร์ตด้วย พาไปดูการแข่งขันด้วย พาไปทุกที่เลยนะคะ จนกระทั่งการ take care ดูแลที่ดีมากๆเนี่ย มันเริ่มทำให้นายเอกของเราอะใจอ่อนลงเรื่อยๆ ส่วนทางฝั่งของหลัวชิงซานเนี่ยนะคะ ก็จะบอกว่าฮีก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ เพื่อนๆ ฮีก็จะคอยมาแบบมาตามง้อนายเอกอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน แต่ว่าในการง้อของฮีนะ ฮียังไม่ยอมบล็อกซูเนียนเลยนะคะทุกคน คือนายเอกอะบล็อกแฟนเก่าไปแล้ว แต่แฟนเก่าอะยังไม่ยอมบล็อกซูเนียนเลยจ้า แล้วมันจะมีอยู่วันหนึ่งนะคะ ในช่วงท้ายเรื่องเนี่ย กลุ่มแชทมหาลัยที่เป็นเพื่อนของซูเนียนเนี่ยนะ ก็จะมีการใส่ไฟนินทานายเอกพระเอกว่าแบบ เออ เหมือนกับว่าสองคนเนี้ยเล่นชู้กันอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งนายเอกอะโกรธมากนะทุกคน คือนายเอกปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบโต้ตอบไม่ชอบยุ่งกับใครเลยใช่ไหม แต่ว่าเพื่อที่จะปกป้องชื่อเสียงของตัวเองกับพระเอกด้วยแล้วเนี่ยนะคะ นายเอกก็เลยยอมเข้าไปแบบล็อกอินในห้องแชทห้องนี้แล้วก็ไปเคลียร์ต่อหน้าทุกคนในห้องแชททั้งหมดเลย และที่แสบกว่านั้นนะคะทุกคน นายเอกถึงขั้นแบบแท็กชื่อซูเนียนขึ้นมาด้วยว่าซูเนียนต่างหากที่เป็นคนเล่นชู้กับหลัวชิงซาน อะไรแบบเนี้ย เออ คือตอนอ่านฉากเนี้ยแอบรู้สึกว่าสะใจเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ จริงๆอะอยากให้คุณเจี้ยงจือเป้ยเนี่ยขยี้ฉากนี้ให้มันหนักๆหน่อยนะ แต่ว่ามันก็มีแค่นี้นะคะทุกคน แอบเสียดายตรงนี้นิดนึง อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เรานำมาเล่าสปอยคร่าวๆให้ฟังกันนะคะ หลังจากนี้จะเป็นความรู้สึกหลังอ่านของเราแล้วนะ โอเคค่ะ มาถึงความรู้สึกหลังอ่านกันเนาะ นิยายเรื่องนี้นะคะ จะบอกว่าเขาจะเป็นแนวนิยายเบาๆนะ เนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้มีความดราม่าหรือว่ามีพล็อตที่ซับซ้อน ค่อนข้างจะเล่าแบบตรงไปตรงมานะคะ เหมือนกับว่าเป็นแนว Slice of Life นั่นเอง คือตลอดเวลาของเรื่องนี้นะคะ เราจะได้ดูชีวิตของพระเอก นายเอก แล้วก็แฟนเก่า ดูการเลิกกันของคนคู่หนึ่ง แล้วก็การเริ่มต้นจีบกันใหม่ของคนอีกคู่หนึ่ง ซึ่งความดีของเรื่องนี้คืออะไรก็คือว่าเป็นนิยายที่ค่อนข้างจะหวาน มันเป็นนิยายที่เราจะไปเก็บพวกโมเมนต์เล็กๆน้อยๆเบี้ยใบ้รายทาง ผ่านทางคำพูด ผ่านทางการกระทำของพระเอก คือพระเอกเรื่องนี้จะเป็นคนที่พูดค่อนข้างน้อยนะคะ เป็นคนที่เย็นชากับคนทั้งโลก แต่ว่าใส่ใจนายเอกคนเดียวเท่านั้น แล้วพระเอกก็จะแอบรักนายเอกมานานมากแล้วนะคะ แอบดูแลแบบเงียบๆมานานแล้วด้วย จนกระทั่งนายเอกเลิกกับแฟนเก่าเนี่ยนะคะ พระเอกถึงจะได้มาแสดงตัวแล้วก็เดินหน้าจีบนายเอก ส่วนเรื่องของเกมเนี่ยนะคะ ก็จะบอกว่าคนที่ไม่เล่นเกม พับจี อ่ะ อ่านเรื่องนี้ได้นะ คือมันไม่ได้มีความแบบซับซ้อนหรือเข้าใจยากอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ อย่างเราเองที่เป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกม พับจี เราก็อ่านได้เหมือนกัน คือเขาจะไม่ได้มีการเล่นเกมกันตลอดทั้งเรื่องนะคะเพื่อนๆ จะมีการแวะเล่นเกมกันเป็นพักๆ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนมากซะด้วยซ้ำ ส่วนสำหรับคนที่สงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเทียบกับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ที่เราเคยรีวิวไปเนาะ ซึ่งมันเป็นเกม พับจี เหมือนกันเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยมันดีกว่ากันยังไงบ้างนะคะ คือ เอ ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะจะมีการบรรยายที่ดีกว่า ภาษาอะไรคือดีกว่า โดยเฉพาะการบรรยายในตอนเล่นเกมคือบอกเลยว่า ขนาดคนที่เล่นเกมไม่เป็นอย่างเราอ่ะ ยังรู้สึกได้แบบ โอ้รู้สึกว่าอยากจะไปโหลดมาเล่นเลยอ่ะ คือเขาบรรยายได้เหมือนกับเรากำลังวิ่งอยู่ในสนามไปด้วยกันเลย ส่วนถ้าเป็นเรื่องของความรักหรือว่าความเขินอะไรแบบนี้นะคะ เราว่าเรื่องนี้นะคะ เรื่องฉันชอบแฟนนายมานานแล้วเนี่ย เป็นเรื่องที่เน้นไปในทางนั้นมากกว่า คือในแง่ของเกมอาจจะไม่ได้เน้นมาก แต่จะเน้นความหวานความฟินการจีบกันแบบค่อนข้างจะเยอะกว่า ดังนั้นนะคะทุกคนเราก็ขอสรุปโดยภาพรวมเลยว่า ถ้าใครจะหานิยายที่แบบดราม่าดราใจพล็อตซับซ้อนอะไรแบบเนี้ย เรื่องนี้คือไม่ใช่นะ เรื่องนี้คือแนว Slice of Life นะคะทุกคนเป็นแนวสุขนิยมด้วย เป็นการอ่านง่ายๆ อ่านสบายๆ แบบดีต่อใจ เพราะว่าความเคมีเคใจของตัวละครเรื่องนี้นะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างจะดีมาก พระเอกเนี่ยเย็นชากับคนทั้งโลก แต่ละมุนตุ้นกับนายเอกเพียงคนเดียวเท่านั้น มันจะเป็น feel แบบเติมเน็ตมาดูคนรักกันนะคะเพื่อนๆ ดูพระเอก take care นายเอกทั้งเรื่อง คือเรียกได้ว่าพระเอกคือสุภาพบุรุษสุดๆ แล้วก็ตอนจบเนี่ยจบดีด้วยนะคะ happy ending ด้วย สำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะทุกคน ลองไปอ่านตัวอย่างทดลองอ่านดูก่อนได้นะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการรีวิวเรื่อง ฉันชอบแฟนนายมานานแล้วจากเรานะคะ ทุกคนหวังว่าจะสนุกกันนะวันนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนข้างนอกเข้ามาบ้างนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้เราอัดตอนกลางวันเนาะเขามีการก่อสร้างกันอยู่แถวบ้านนะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ติดตามเราฝากเพิ่มยอดติดตามด้วยนะ ถ้าใครอยากจะเลี้ยงน้ำชากาแฟเรานะคะ ทุกคนสามารถกดได้ที่ปุ่มตัว S ขอบคุณ หรือว่า S Super Thanks ที่มุมขวาล่างได้เลยนะจ๊ะ วันนี้เราไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้า